ตอนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อะไรนะ การประดิษฐ์ตัวอักษรที่แท้จริงคืออะไร ทุกคนต่างหัวเราะเยาะโดยเฉพาะยายแดงและคนอื่นๆน้ำตาไหลเจียงเฟิงแมวสามขากล้าดีอย่างไรที่กล้าหยิ่งผยอง กล้าบอกว่าการเขียนพู่กันที่แท้จริงคืออะไรมันหยิ่งเกินไปจริงๆน่าขยะแขยงเกินไปเป็นไปได้ไหมที่เขาคิดว่าความเฉลียวฉลาดของเขาสมควรถูกเรียกว่าการประดิษฐ์ตัวอักษร มาเลยฉันอยากรู้ว่าการประดิษฐ์ตัวอักษรของคุณดีแค่ไหนมาเรามาดูกันไหมไม่สำคัญหรอกความแข็งแกร่งนี้คืออะไรมาอ่านเรื่องตลกกันเถอะ อัญญประกาศคู่ใช่ประเด็นของเขาคือความแข็งแกร่งที่แตกสลายและไม่มีความรู้ในตนเองเขากำลังมองหาความตาย ทุกคนหัวเราะเยาะราวกับว่าในสายตาของพวกเขาเจียงเฟิงไม่มีความสามารถเลยมันอยู่ที่นี่เพื่อชดเชยจำนวน ราวกับว่าเขาไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะอยู่ที่นี่ไม่คุ้มค่า คุณกำลังพูดถึงอะไรฉันรู้ความแข็งแกร่งของเจียงเฟิงความแข็งแกร่งของเขาทรงพลังมากเทียบไม่ได้กับของคุณฉันแนะนำให้คุณถอยโดยเร็ว เพื่อช่วยตัวเองให้พ้นจากความหวาดกลัวจากความแข็งแกร่งของเขาชั่วขณะ Andy Rong เย้ยหยันอย่างเย้ยหยันกลัวเหรอ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า Andy Rong ฉันอยากรู้ว่าแกจะแกล้งฉันแรงแค่ไหนห้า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  หญิงแดงสยะยิ้มทุกคนคำรามด้วยเสียงหัวเราะพวกเขารังเกียจเจียงเฟิงและ Andy Rong มานานแล้ว ตอนนี้เจียงเฟิงกำลังมองหาความตายพวกเขารอจนถึงที่สุดโดยธรรมชาติ เจียงเฟิงแสดงความแข็งแกร่งทั้งหมดของคุณและให้พวกเขาเห็นว่าการประดิษฐ์ตัวอักษรที่แท้จริงคืออะไรทันใดนั้น Andy Rong ก็ระเบิดความมั่นใจ อย่างไรก็ตามเจียงเฟิงยังเป็นเจ้านายของประตูมังกรที่ไม่มีใครเทียบได้มันเป็นหลานชายคนโตของผู้ใหญ่คนนั้นเทียบกับที่อื่นไม่ได้แน่นอนคนเหล่านั้นกำลังมองหาความตายมันเกี่ยวกับการติดพันความตาย ในขณะที่ทุกคนกำลังเย้ยหยันและเย้ยหยันเจียงเฟิงได้คลี่กระดาษออกแล้วมือข้างหนึ่งจับที่เสียบปากกาแล้วรอจนกว่าหมึกหยดแรกจะโดนกระดาษบนกระดาษขนาดใหญ่ดูเหมือนว่าจะเปื้อนหมึกสักหยด ทุกคนหัวเราะออกมาทันทีฉันเกรงว่าผู้ชายคนนี้จะกลัวเกินกว่าจะจับปากกาก่อนที่จะลงมือเขียน จับปากกาไม่ได้ยังเขียนคัดลายมือให้ยายแดงตกใจได้ยังไงนี่ไม่ไร้สาระเหรอ ขณะที่ทุกคนกำลังหัวเราะขบขัน จังหวะแรกของเจียงเฟิงได้ถูกดึงออกมาแล้วจุนเมื่อทุกคนเห็นคำนี้พวกเขาทั้งหมดมีสีหน้าเย็นชาและเยาะเย้ยดูเหมือนว่าในความเห็นของพวกเขาคำนี้ไม่มีความหมายเลยสุนัขคลานโดยทั่วไป อย่างไรก็ตามบางคนที่ประสบความสำเร็จในการเขียนพู่กันรู้สึกเย็นชาในหัวใจของพวกเขาทันใดนั้นมีบางอย่างผิดปกติในใจของพวกเขาบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้องนี่มันผิดเกินไป แม้ว่าคำนี้จะดูผิดปกติเล็กน้อยแต่ถ้ามองให้ดีก็มีเสน่ห์อยู่ในตัวมันเป็นเพียงวิธีการอธิบายเสน่ห์นี้ไม่สามารถตกลงกันได้มันต้องผิดพลาดพลาดแน่ๆคนพวกนี้ปลอบใจตัวเองทันที ในความเห็นของพวกเขาเจียงเฟิงไม่มีความสามารถเลยเป็นไปได้อย่างไรที่จะทำให้คำพูดของตัวเองมีเสน่ห์ มันต้องเป็นของปลอมก็แค่ตาเหลือกในขณะนี้คำที่สองของเจียงเฟิงลดลง ไม่ใครบางคนพูดอย่างเงียบๆอาจเป็นไวน์ที่ดื่มทั่วไปของลี่ใบได้หรือไม่มีคนตอบกลับทุกคนเย้ยหยันคุณกล้าดียังไงมาเขียนงานของกวีผู้ยิ่งใหญ่อย่างหลี่ไปและคุณก็คู่ควรกับผลงานชิ้นเอกของเขาด้วยใครบางคนหัวเราะใช่แล้วนั่นเป็นผลงานของนักกวีคุณคู่ควรที่จะเขียนผลงานชิ้นเอกของเขาหรือไม่น่า ขยะแขยงจริงๆเศษขยะอย่างคุณมีค่าแค่เขียนบทกวีของคุณเองไม่ใช่ผลงานของคนดังในสมัยโบราณทุกคนตะคอกอย่างเย็นชาไม่มีที่สิ้นสุดไม่ใยดี บทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด Andy Rong กำลังจะตายด้วยความโกรธคนกลุ่มนี้กล้าดีอย่างไรใส่ร้ายเจียงเฟิงเช่นนั้นพวกเขาคิดว่าเจียงเฟิงไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่านั้นแค่เศษขยะ พวกเขารู้ได้อย่างไรว่าคนที่ยืนอยู่ต่อหน้าพวกเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเพียงใด Andy Rong มองไปที่เจียงเฟิงอย่างเงียบๆดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความปรารถนาและความชื่นชม ในหัวใจของเธอเจียงเฟิงคือฮีโร่ของโลกเขามาจากเซ็นทรัลเพลนเพียงลำพัง และอาศัยอยู่ในตระกูลอิ่งในเทือกเขาฉีนลิ่งซึ่งเต็มไปด้วยอันตรายต่อสู้อย่างดุเดือดเพื่อเธอ ในฉากแต่งงานพวกเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเอาชนะโอหวงทายาทอันดับหนึ่งของตระกูลโอในภูเขาช้างไปโลกต้องตกตะลึงทำไมพระเอกถึงแต่งงานเร็วจัง Andy Rong รู้สึกสลดใจ ในเวลานี้ปากกาของเจียงเฟิงเหมือนงูและเขาได้เขียนประโยคทั้งหมดแล้วคุณไม่เห็นหรือว่าน้ำในแม่น้ำเหลืองขึ้นมาจากท้องฟ้าไหลลงสู่ทะเลและไม่กลับมาอีก หากตอนนี้มีตัวอักษรเพียงหนึ่งหรือสองตัวหลายคนที่มีความสำเร็จด้านการเขียนพู่กันที่แข็งแกร่งก็เสียใจหัวใจ ยังคงพยายามปลอบใจตัวเองอย่างสิ้นหวังเขารู้สึกว่าเจียงเฟิงเป็นแมวตาบอดที่พบกับหนูที่ตายแล้วเขียนคำไม่มีเสน่ห์แน่นอนแต่มาถึงตอนนี้เขาได้เขียนบรรทัดคำแล้วผู้ชมต่างตกตะลึงและทุกคนก็ถูกบดบัง คำพูดของเจียงเฟิงดูเหมือนจะมีจิตวิญญาณที่ดุร้ายในคำพูดเหล่านี้ทุกคนดูเหมือนจะสามารถเห็นคลื่นที่ซัดเข้าหาทะเลและไม่กลับมาอีกมันน่าตกใจคำพูดของเจียงเฟิงตรงกับบทกวีนี้ มีพุทธคุณที่คล้ายๆกันจุดประสงค์เดียวกันมายากลอัศจรรย์มันทำให้ความประทับใจของทุกคนที่มีต่อเจียงเฟิงเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เป็นไปได้ไหมว่าขยะนี้มีความสามารถที่ยอดเยี่ยมจริงๆเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ทุกคนตื่นตระหนกถ้าเจียงเฟิงมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมจริงๆฉันเกรงว่าพวกเขาจะโดนขาโคลนทับจริงๆใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าพวกเขาเป็นคนจากตระกูลลองไมเขาคิดว่าตัวเองสูงส่งฉันรู้สึกเสมอว่าคนภายนอกนั้นไม่ใช่สายเลือดของตระกูลมังกรเหมือนเลือดสีโคลนน่ารังเกียจและน่ารังเกียจ อย่างไรก็ตามความจริงตอนนี้บอกพวกเขาว่าเจียงเฟิงซึ่งเกิดมาเป็นเลือดสีโคลนมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้แขวนและทุบตีพวกเขาซึ่งเรียกว่าขุนนางสวรรค์จากตระกูลมังกรหลักจากระยะไกลนี่มันมากเกินไป ล้มล้างการรับรู้ของพวกเขาชนขณะที่พวกเขาตกใจอย่างลับๆเจียงเฟิงก็เร็วขึ้นและเร็วขึ้น และในที่สุดก็เขียนบทกวีทั้งหมดได้โดยตรงพิจารณาข้อบทนี้ที่ข้าพเจ้าได้ท่องจำขึ้นใจแล้วทุกคนตะลึงและตกใจ ยืนอยู่กับที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างสมบูรณ์คำและโคลงเข้ากันได้อย่างลงตัวและถ้อยความเติมพลังให้โคลงบทกวีเพิ่มรสชาติให้กับคำทั้งสองถูกรวมเข้าด้วยกันและในที่สุดก็ปรากฏต่อหน้าทุกคน เปิดประตูสู่โลกใหม่สำหรับทุกคนฉันไม่เห็นด้วยกลอนของคุณมันต้องมีบางอย่างผิดปกติ มันไม่ได้เขียนโดยคุณคุณแค่เลียนแบบลายมือใช่ไหมหญิงแดงพูดขึ้นทันควัน จากนั้นทุกคนก็มีปฏิกิริยา สามารถเลียนแบบลายมือได้ลายมือของเจ้านายใหญ่คนไหนที่เจียงเฟิงลอกเลียนแบบสำหรับกลอุบายนี้ ในเวลานี้เสียงอุทานอย่างกระทันหันดังมาจากระยะไกล บรรพบุรุษอยู่ที่นี่ดูสิบรรพบุรุษอยู่ที่นี่มีคนอุทานขึ้นทุกคนมองไปยังทิศทางของเสียงเขาเห็นบรรพบุรุษของฉินลิ่งมาพร้อมกับก้าวที่หนักหน่วงอย่างน่าประทับใจรอจนกว่าเขาจะเดินนำหน้าทุกคน ทุกคนตื่นเต้นเจียงเฟิงตายแล้วบรรพบุรุษสามารถมองทะลุความจริงได้อย่างรวดเร็วเขาเสร็จแล้ว ทุกคนหัวเราะในมุมมองของพวกเขาเจียงเฟิงโกงเพื่อที่จะชนะและเมื่อบรรพบุรุษมาถึงเขาก็เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์ บทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิ บสอง บรรพบุรุษของฉีนลิ่งมาถึงอย่างรวดเร็วจนเขาประหลาดใจทันทีที่เขามาถึงที่เกิดเหตุ นี่คือความเร็วของนักเลง บูม ด้วยการมาถึงของบรรพบุรุษของฉีนลิ่งบรรยากาศของผู้ชมก็หยุดนิ่ง ทุกคนมองไปที่บรรพบุรุษด้วยกันด้วยสายตาที่ตื่นเต้น บรรพบุรุษเก่าไอ้ขยะนี่กล้าโกงเขาอยากจะแข่งคัดลายมือกับฉัน แต่สุดท้ายก็ไปลอกลายมือคนอื่นมา เขาเป็นแค่ขยะ หญิงแดงตะโกนอย่างโกรธจัด คนอื่นๆก็พยักหน้าเช่นกันสำหรับพวกเขาแล้วการลอกแบบคัดลายมือเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจอย่างยิ่ง สำเนา เจียงเฟงและ Andy Rong หัวเราะกับคำพูดนั้น ท้ายที่สุดพวกเขาสองคนก็ชัดเจนมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจียงเฟงไม่ได้คัดลอกการเขียนพู่กันของคนอื่นเลย เขาเป็นผู้ประดิษฐ์ตัวอักษรของเขาเอง Andy Rong พูดพร้อมกับกอดอกของเธอ คุณหมายความว่าอย่างไร การเขียนพู่กันของเจียงเฟงไม่มีอะไรผิดปกติเลย ไม่มีการคัดลอกเลย ไม่มีปัญหาเลย ไม่ลอกเลยเหรอ เมื่อได้ยินประโยคนี้ทุกคนก็หัวเราะออกมา บางคนถึงกับชี้ไปที่การเขียนพู่กันของเจียงเฟงและพูดด้วยความโกรธว่า คุณกำลังพูดถึงอะไรโดยไม่ลอกเลียน คุณเห็นไหมการคัดลายมือนี้มีร่องรอยของสัมผัสโบราณ แม้แต่ชายหนุ่มในวัยยี่สิบก็สามารถเขียนสัมผัสโบราณแบบนี้ได้ ช่างเป็นเรื่องตลกเสียจริงฆ่าฉันซะ คนอื่นๆก็พยักหน้าเช่นกันอย่างแท้จริง สิ่งต่างๆเช่นสัมผัสโบราณนับประสาอะไรกับเจียงเฟงชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นคนแก่ในวัยหกสิบเจ็ดสิบฉันเกรงว่าฉันอาจจะไม่สามารถเขียนมันออกมาได้ การประดิษฐ์ตัวอักษรประเภทนี้มีความเฉพาะเจาะจงมากเกี่ยวกับภูมิหลังและความสำเร็จของนักเขียน เจียงเฟิงจะต้องทำไม่ได้ในวัยของเขา นี้จะต้องคัดลอกไม่มีความเป็นไปได้อื่น ทุกคนเย้ยหยันและเย้ยหยันราวกับว่าสำหรับพวกเขา มันเป็นความจริงที่เจียงเฟิงโกง มันเป็นเพียงว่าเจียงเฟิงปฏิเสธที่จะยอมรับมัน เมื่อเห็นสิ่งนี้เจียงเฟิงไม่สนใจเขาส่ายหัว การเขียนพู่กันของฉันเป็นแบบนี้ ถ้าคุณไม่เชื่อฉันก็ลืมมันไปซะ ลองใหม่เป็นสถานที่ที่คุณสามารถไปมาได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ อัญญประกาศคู่ อิ่งแดงตะโกนด้วยความโกรธ ฉันบอกความจริงแก่คุณตอนนี้คุณต้องชี้แจงว่าคุณไม่ได้โกง ไม่อย่างนั้นคุณตาย ทุกคนพูดติดตลกในสายตาของพวกเขาเป็นไปไม่ได้ที่เจียงเฟิงจะชี้แจง เพราะคุณไม่ได้เป็นคนเขียนพู่กัน เป็นการยากที่จะกำหนด ท้ายที่สุดแม้แต่ลายมือก็สามารถเลียนแบบได้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ทุกคนก็รู้ทุกอย่าง พวกเขากำลังรอให้เจียงเฟิงตกอยู่ในปัญหาเพื่อที่พวกเขาจะได้โจมตีเขาโดยตรง มันทำให้สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้น ในขณะที่ทุกคนกำลังรอเจียงเฟิงได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขา ปรมาจารย์ของฉีนลิ่งโค้งคำนับเจียงเฟิงโดยตรงกา ทั้งสถานที่เงียบสงัดไม่มีเสียงใดๆกรามของทุกคนแตกเป็นเสียงเสียงสถานการณ์คืออะไร มีอะไรผิดปกติ ทำไมบุคคลที่มีสถานะเป็นฉีนลิ่งถึงต้องคำนับเจียงเฟิงในขณะนี้ ไม่มีเหตุผลนี่มันช่างไร้เหตุผลเสียจริงดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องที่อาจเกิดขึ้นได้เลย แม้ว่าจะมีใครบางคนในโลกนี้ที่สามารถทำให้บรรพบุรุษของฉีนลิ่ง ซึ่งเปรียบเสมือนเทพเจ้าในใจพวกเขาต้องก้มศีรษะมันไม่ควรเป็นขยะของเจียงเฟิงใช่ไหม พวกเขาลังเลและประหลาดใจ ปรมาจารย์ของฉีนลิ่งได้กล่าวแล้วว่าฉันสามารถเป็นพยานได้ว่าการประดิษฐ์ตัวอักษรชิ้นนี้เขียนโดยเจียงเฟิงจริงๆเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้อย่างไร ประโยคนี้จะมาจากปากใครก็ได้ เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่จะพูดจากบรรพบุรุษของฉีนลิ่งใช่ไหม บรรพบุรุษของฉีนลิ่งคือใครนั่นคือการดำรงอยู่ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของตระกูลมังกรเมื่อทุกคนกำลังสูญเสีย ปรมาจารย์แห่งฉินหลิงได้เดินนำหน้าการเขียนพู่กันของเจียงเฟิงแล้ว